พ่อขอตายน้ำ
โอ้ฮักหลายเมียผู้นี้นะ
ชีวิตชีวิตนี้มี
เอาให้หมดเอาให้หมด สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาวเลยพาเคียวเมื่อนี้เฮาสิมีกิจกรรมพาคุณแม่ไปทำบุญวันเกิด เราเกิดวันที่ สิบสาม กันยายนเด้อจ้ะปีนี้เราก็ครบ หกสิบ กันเลยสิพาเราไปเฮ็ดบุญกับบังเอิญได้แต่ภาพน้ำมาพอดีเลยเดี๋ยวสิไปปล่อยอยู่วัดเลยหลงแล้วก็สิไปแวะซื้อปลาอยู่ตลาดบันติ้วนะจ๊ะเนาะเลยสิเป็นกิจกรรมของเฮาเลยในครอบครัวมื้อนี้แล้วก็มื้อแลงก็สิมีการจัดงานวันเกิดนะจ๊ะเนาะก็เลยอยากนำเสนอซื่อๆนี่ล่ะถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ติดตามก็ต้องขอขอบพระคุณนำเด้อจ้าเนาะ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้สิมีกิจกรรมเซอร์ไพรส์เราพะเบิงเด้อเดี๋ยวท่าเบิงเด้อจ้าก่อนอื่นเฮาไปเฮ็ดบุญก่อนเด้อจ้าไปเร็ว กำลังจะขับรถไปเมืองเลยกันนะจ๊ะวังสะพุงห่างจากเมืองเลยก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลสิไปตลาดบ้านติ้วก่อนไปรับน้องก๋วยจั๊บหมาค่อยเองนะแล้วก็ไปปล่อยปลากันนะจ๊ะแล้วก็ทำบุญอยู่วัดเลยหลงโลดนะจ๊ะเนาะไปโกโก้ ตอนนี้เราก็ถึงตลาดบ้านติ้วแล้วนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราจะไป ซื้อปลา เอาปลาดุกจ้ะโลเท่าไหร่จ้ะ
แปดสิบบาทครับพี่
โลละแปดสิบบาทบอกเอาสิบโลเอากบเอ่อเก้าโตนะจ๊ะ เราได้อึ่งไปปล่อยนะมันเนาะจ้ะเนาะนี่เลยสองถุง เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็สิไปเอาตะภาพน้ำนะจ๊ะหนักสิบกิโลที่บ้านเจนี่นะจ๊ะเนาะไปฮับน้องก๋วยจั๊บน้ำเนาะไปโกโก้ ก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บอยู่ไหนโอ้โหเบาลูกเบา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  บาลูตะบักใหญ่ตะภาพอืมงั้น โอเค ได้แล้วนะคะนี่น้องตะภาพน้องดวงดีเขาจะไปวัดเลยหลงกันขึ้นรถมากระปุ๊บกระหันดากสิกูรถแล้วบอกอ้ามึงเอ้ยเนาะ สาธุมินี่มาปล่อยปลาปล่อยชีวิตถึงตะภาพน้ำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ปล่อยปลาปล่อยกบเนาะก็ให้ชีวิตมีความสุขความเจริญพบพานแต่ความสุขบ่มีความทุกข์วันนี้วันเกิดอีแม่ก็ขอพรให้อีแม่มีความสุขความเจริญอายุยืนยาวด้วยจ้ะเด้อสาธุเอาไปปล่อยวันเนี้ย ไปเลย เรียบร้อยแล้วจ้ะเป็นการปล่อยทำบุญเรียบร้อยแล้วนะน้องดวงดีก็ไปแล้วนะจ๊ะเนาะมีชีวิตธรรมชาติแล้วทีนี้เป็นเขตอภัยทานบ่มีคนมาจับแน่นอนนะจ๊ะเนาะพี่จะบอกเลยว่าถ้าเวลากรวดน้ำเนี่ยให้กรวดน้ำต้นใส่ต้นไม้ใหญ่ด้วยจ้ะเวลากรวดน้ำก็บอกถึงแม่พระธรณีนะจ๊ะเนาะอ่ะสาธุ อันนี้เปียสิบอกเลยว่าการทำบุญนี่อีหยังกับบ่ท่อพาพ่อแม่ทำบุญไปสิบอกเลยเด้อจ้ะเนาะอันนี้เป็นเคล็ดลับในพอความประสบความสำเร็จในชีวิตเปรี้ยวเลยเนาะล้างตีนพ่อแม่ขออโหสิกรรมเนาะขอขมาเนาะเฮาเฮ็ดอีหยังบ่ดีกับเพิ่นคิดบ่ดีเว้าบ่ดีกับเพิ่นจะเฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจอย่างซะทุกอย่างมันเป็นบาปเบิดเลยเนาะเฮาเฮ็ดหยังมาเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดบ่ขึ้นเนาะอันนี้เป็นความเชื่อของโบราณนี่ความเชื่อของบุคคลเนาะเปรี้ยวกับสิมีบวชพราหมณ์แดเจ็ดมื้อเก้ามื้อ มากสุดนี่ก็ประมาณสิบกว่ามื้อแล้วก็กินเจเดือนนึงที่เปรี้ยวเฮ็ดนะแล้วก็ล่าสุดเลยที่เปรี้ยวบวชบวชแบบโกนหัวเลยนี่เลย ที่ที่ว่าหัวโปกนี่ก็คืออันบวชเด้อจ้ะเนาะบวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก็เลยกลายเป็นคนหัวโปกอันไทยบ้านเขากับเพิ่นไปบ้านเพิ่นก็ซาว่ามันเป็นโรคบ่สันว่าบ่แม่นเด้อจ้ะบ่ได้เป็นโรคอย่างเลยเดี๋ยวเฮาสิกลับไปบ้านนะจ้ะเตรียมตัวที่จะมีปาร์ตี้แล้วเฮาสิมีกิจกรรม Happy Birthday อีแม่อีหยังไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างเตรียมของเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวรอให้เด็กน้อยเนาะแขกผู้มีเกียรติผู้มีเกิบทั้งหลายมาก็น่าจะมาประมาณสักทุ่มนึงเนาะจ้ะเดี๋ยวมาปาร์ตี้วันเกิดอีแม่กันเจ๊ไพนะคะ
สวัสดีค่ะ
เย้ แขกของเรามาแล้วก็จะต้อนรับแขกตอนกลับนี่สู่อย่าสลับเกิบไปเด้ออุ้ยพี่ปลาทูเฮาเฮ็ดเมี่ยงปลาทูด้วยจ้ะเดี๋ยวโอ้ยอุปกรณ์อุปกรณ์ครบครบ สวัสดีค่ะซื้ออย่างก็
ชื่อทวินค่ะ
<laughs> อันนี้ซื้ออย่าง
อีฟค่ะ
นางอีฟค่ะอันนี้เจ้าของวันเกิดเจ๊ไพตายืด <laughs> อันนี้ ผัวของแม่ไอ้ลมคนโก้ โอ้โห บ้านนี้ปากกว้างกันทุกคน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เลี้ยงเปล่าติ
อืม แซ่บ
ของ
แซ่บก็อยากกินด้วยเหรอลูก
Happy birthday Happy birthday
โอ้นะ เดี๋ยวสิสมัคร
สี่สิบปีแล้วอีลากับแม่นะ <laughs> ความรักยังเหมือนเดิมผมรักคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
เฮ้ยเป็นยังไงแม่ความรู้สึก เลี่ยน
พ่อพ่อขอตายน้ำ
โอ้ฮักหลายเมียผู้นี้นะ
อืม
อืม
ชีวิตชีวิตนี้มี <laughs> เราจะอยู่ด้วยกันจนถึงแก่แก่ชรามึงจะทรมานกูถึงขนาดนั้นเหรือ <laughs> มีฮอตรักยิ้มแล้วเหรอเนาะ เออ
นะ กินไม่ลงขี้เดียดเหรอลูก
ไม่ใช่สี ว้ายว้าย เมียหลวงให้ห้าร้อยเมียน้อยให้ห้าพันว้ายว้าย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday. Happy birthday to ยายสม เอ๊ะอวยพรขอให้ยายส้ม สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวมีความสุขมากๆนะคะ ไอ้ของขวัญวันเกิด Happy birthday ของขวัญวันเกิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันเกิดไผ่เนี่ย
ตัวแทนตัวแทน เป็นแม่ดีก็พ่อบ่ได้เนี่ย
แต่จ่าไม่รู้
เพราะวันเกิดเจ้าบ่แม่นเดือนหน้าทันทีนะเจ้าบ่แม่นเดือน
ผ่านไปแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นเดือนหน้าอีกทีนะ
เอาใหม่เหรอ
เออเดือนหน้า
เออเดือนหน้าเองนะ
<laughs>
บอแม่นว่ามีแต่ให้แม่ เฮ้ย ไม่ได้มีให้พ่อนำเฮ้ย
ว้าว
อ้าว
งงงง
แต่ว่ากิจกรรมที่เราเฮ็ดนี่คือต้องใช้ความสามารถของเจ้าของเองว่าสิได้จากบ้าน
เอามาเดี๋ยวนี้เลย
เอาเราจะมีอุปกรณ์วันเกิดนะจ๊ะเนาะใช้ความสามารถในการตักเอาเงินนะผู้ใดตักได้หลายกับผู้หันก็ได้หลายเนาะไปน้องฟางบีบเอานั้นอันถาดเงินมาอันนี้มีอยู่หนึ่งหมื่นบาท
น้ำมัน ว้าว
บอ
บ่เอามันน้อย
ว่าแล้ว
สามสิบวิพอ
พอเอานี่ไปก่อน
เอา
อันนี้
เอามาแม่ก่อน
มา เดี๋ยวพ่อจะให้แม่ก่อน
ยืนเอาแม่กับยืนเอาตัวเออค่อยถนัด
หนึ่งสองสาม
อ่ะเลย อย่ากวนเราเฮ้ยใช้ความสามารถลงไปลงมา ได้เก้าร้อย พออย่าเฮ็ดเฮ็ดดีๆ
เอาพอก็เฮ็ดเด่น
บอ ห้ามจับ
เอา พออยากรู้ว่าไปละพันอยู่เลย
บอต้อง ตักเอา หนึ่งสองสามจับเลย
<laughs>
อย่าหยุด ตัก เอา บอกอย่าใส่มือ
แท้ รีวายมีคนเอาออกใช่ไหมเนี่ย เป็นไฮป่ะนั้นแท้
ให้โอกาส
อย่าย้ายเด้อใบเนี้ย
สามสิบวินาทีหนึ่งสองสามเอาเลย
นี้สองตาดีนี้ มันได้เงินบ่ได้ มันเป็นไปบ่แล้ว เงินทั้งหลายที่มาได้แต่ใบยี่สิบสองใบมันเป็นไปบ่ได้สมพอมันซื้อเลขบ่ถึงกันแล้ว อ่าฟาดเหมือน
ใส่ใส่อันน้อย เอาปะเนี้ย
อ่า
อ่ะตักสามทีพอ
หนึ่งสอง
ตักเลย
โอ้ได้เพิ่มร้อยเดียวนึงนะ
เขาบอกให้เห็น
ลุกขึ้นก็ได้เออยืน
ยืนเอาเลย
หนึ่งสองสาม
เอาเลย เอาเร็วเอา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 
ตักให้กระโดด
เออเออเอาเอาอีกมาอีกเด้ ไปอีกแดไปอีกแด สุกอีกแดสุกสุกมาสุกมาเออเออเออยกใส่ เอาอีกเอียหนึ่งเอียหนึ่งเอาเอาสวดอีกเลิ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 กอีกเลิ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 กเด้งเด้ง หมดเวลา เดี๋ยวจะมาโอ๊ย
เอามาละไม
อามาทำไมทีนี้ โอเคหนึ่งสองสามไปเลย
ตักไหมยกยกไหมยกยกยก บ่ได้ไหมเอาไหมเอาไหม
เอาอีก เอมาดูกันได้เท่าไหร่ ได้เจ็ดร้อยบาทเอาหยิบไปเลยเอามาต่อไปใคร
ถ้าหมดทุกคนแล้วห่างกันเลย
อ่ะพี่อู โอเคพี่อูแล้วก็ส้มเอาไป หนึ่งสองสามไปเลยเอาเอา
หนึ่งสองสาม
เออ
เอ
ใบละพันใบห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสองพันสองพันหนึ่งร้อย ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าภาพ
มันต้องเป็นของค่อย
หนึ่งสองสาม
จับ
บ่ได้จากบ้าน
ได้สามร้อยหรอ
เอาติดตายมัน
หัวมันกูไม่ได้เลยแน่ พร้อม
จากการใบละพัน
พร้อมยัง
แม่เป็นตัวอย่างเอา
หนึ่งสองสามไปเลยเอ้า ปิด ต่อไปเฟส พร้อม หนึ่งสองสามไปเลย ไปไป เอาเอาเร็วเร็วเร็วเอาอีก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 เร็วเร็วเร็ว
ไหวโพดไหวโพดนะมันเสียวออก
ไวโพดไวโพด เอาเร็วเร็วเร็วแบงค์ห้าร้อยนะโอ้ย
ห้า หก เจ็ด
โอ้มันได้เป็นพันนะ
ฟังยาย
เอาไหม
หนึ่งสอง
สองสามไปเลย
ตั้งตำตำ
เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆ
ตำตำตะกร้าตำตำตะกร้า ตะกร้าตำตำ
เอาอีก
วางตะกร้าตำตำ ตะกร้าตำแปดร้อย
ต่อไปเป็นรีวาย
พร้อมหนึ่งสองเริ่ม
เอาเลย เอาเลย
เร็ว
เอาตะกร้ามา เอาอีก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 
ไปไป
เออไปไป ส่วนใส่ลูกส่วนใส่เอาเร็ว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 ส่วนใส่โอ้ยไปตั้งเร็ว เอาได้จากบ้านปะเนี้ยสามร้อยเก่งมากเดี๋ยวเฮาสิให้โอกาสลองตักเบิ่งด้วยเอ้า
นะ แก้ตัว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 
หนึ่งสองสามไปเลย เอาเอาเอา เอาเลยบ่มีเวลาจำกัด เอา เอาเอาอีก
เอาเลย
สู้สู้
เอาให้หมดเอาให้หมด
เอาให้หมดเอาให้หมด
หมดเวลา ไหนเบิ่งด้วยได้จากบ้าน เจ้าตักบ่ได้จักบาท
เอา
สรุปใครชนะ มาดามโป เอ สองพันสี่เบา เดี๋ยวมายืนเรียง
แม่แม่ให้แม่
โอ้เอาให้เองให้เองให้ birthday แม่เองโอ้ให้เมียให้เมียโอ้ เจ็บคอสิ
หัวหลายแล้วคอมันแห้ง มันแหบ เจ็บคอเบิด
ลูกเต้าเจริญเจริญ
จ้า
ในการหน้าที่ บ่พอที่ใดบ่พอที่ใดก็ให้ได้บ่พอที่ดีก็ให้ดี
โอ้เดี๋ยวจะคุยฟังความอวยพรจากไผ่
ให้ลูกเจ้าให้ลูกเต้าอยู่ดีมีสุขโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดมาเบียนให้ไหลมาเทมา
โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
เย้ หนึ่งสองสาม ตึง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 